โอ้นี่จะเป็นรถคนไทยทุกคนเนาะเขามาเที่ยวขึ้นมาหลายคันนะเขาขี่ลงไปลงหนึ่งนี่ ผลให้เรารถเขาขาม
พวกน่าจะเป็นบั๊กนะ
แนบของเบอร์นั้นนะว่าท่านได้ไปเนาะ
ได้
ว่า
อ่านบ่
เออ
อ่านว่าแล้วก็อย่า
ที่แนวไหนขึ้นไปเนาะ
ไม่บา เออไม่บา ย่างเอาบ่
รุ่นแต่
ย่างเอาบ่นี่บ่ลองย่างนะ ทางรถก็ได้สลับทางรถ สิมีอยู่บ่ฟ้า น่าจะ สิมีบ่ฟ้า มีบ่ว่าบ่ฟ้า น่าจะบ่มี
จักเนาะมีอยู่จัก
บ่เห็น เอาต้องย่างขึ้น บ่มี
นี่น่าอยากย่างขึ้นนี่ทุกคนนี่ โอ้
ย่างหาบ่ฟ้าเอ้ มันบ่มีบ่ฟ้า บ่เห็นบ่ฟ้าเขาบ่ได้เขียนเนาะ ย่างนะเจ้าเด็กย่าง
นี่เขาพูดว่าฝากขี้ขึ้น <laughs> คือเก่าเลย
เออเสียงเนาะ โอ้เส้นทางเนาะ
จุดเริ่มต้นของบิ๊กไก่ก็นี่ละ <laughs> แถวหวยเรามาถ่าย เอาอะไรนี่ไปหอย
เออ
เจ้าลงหรือว่าเก็บตัวเจ้าเกิด
ได้
เก็บตัวเถอะ
อ๋อลองเอาเด้คลิปเดียวเดียว สี่เนาะเอาเพิ่นมันมีแต่ สิบเอ่อห้านาทีสิบนาทีก่อน
สบายดีทุกคนเนาะ อากาศขึ้นมาหอดถึงนะ ขึ้นมาพูดสเราต่อจากคลิปตัวห้องมาแต่ตลาดดาวเฮือง เดี๋ยวเราสิไปถ่ายคลิปมันเบิ่งให้คนเบิ่งเนาะ ว้าว
มื้อนี้ก็
บรรยากาศวิว
ฮ้อนเติบเนาะ เบิ่งวิวเนาะตอนประมาณสิบโมง วิวก็จะประมาณนี้แดดเปลืองเนาะ
วิวเมืองปากเซทุกคนจะเราจะไปเบื้องนั้นเนาะ
โอ้เอาเป็นเอาเนาะ
บ่ได้ขึ้นมาปีหนึ่งแล้วโอ้ถ้าเบิ่งยนต์บ่ โอ้เขาขี่เรือพู้นบรรยากาศทุกคนโอ้จนบ่เห็นเนาะหมอก
ควันไฟเด้
เออ ควันไฟ
น้ำคลองกับคุณคักเลย
พู้นประดำเซน่ะแจ้ง งาม
น้ำใสเด้อ
อืมอยู่นั่นเป็นเกาะทางกลาง โอ้ ไปอยู่เกาะ <laughs> เออหันเกาะ
เนาะอยู่ผู้เดียวเนาะ
<laughs>
เออ ควรพออุบลราชธานี
พู้น ไปสิไปเราไปเลยปะ
ไปอุบลบ่
<laughs> เออเมืองอุบลเรา
โอ้เป็นขนาด
เบิ่งคันว่าธุรกิจเฮ็ดยูทูบเบอร์รุ่งเรืองแหน่หน่อยหนึ่งสิได้ไปเนาะทุกคนเนาะถ้าเบิ่งปีหน้าปีฮื้อพู้นแหละ
อยากไปอยู่ดอก นครพนมบ่แม่น
อืม
อุบลราชธานี
อุบลราชธานีบนขัว เสียงรถทุกคนเอ้ยปรูนย้อนเขาเอิ้นว่าภูหยังวะ
เที่ยง
เออภูผาเจียงใส่ภูมะโรงเบื้องใดเบื้องพู้นน่ะ
เออ
ไปเราไปเบิ่งพู้นไป
ไป
จะเป็นผาใหญ่เนาะทุกคนเนาะขี่มานี่ก็เห็นโลดเป็นเอกลักษณ์เลยบ่อนนี้ผาแนมเบิ่งเมืองปากเซ
โอ้ฮ้อนขนาดงูอยู่ จะด่างครับอยู่
โทรศัพท์เราก็ร้อนอ้าวขนาดโอ้
มื้อหน้ามาเที่ยวมื้อว่างอยู่
เอาใหม่เนาะ
มื้อเขาบ่อันนั้นเขาบ่หยังวะ
โอ้นี่จะเป็นรถคนไทยทุกคนเนาะเขามาเที่ยวขึ้นมาหลายคันนะเขาขี่ลงไปแล้วหม้องหนึ่งนี่
เขตนอกนอกราคาก็ได้เออแล้วก็ทั้งตลาดนาเกลือเนี่ยเขตพิมพ์ผ้าคนจัดส่งแล้วสองแก็บ ร้านขยะที่ศึกษา
พระ เรียนกันหลาย
นี่แล้วก็ทั้งบ้านแต่ละราคาสิบสองร้านขยะที่โดยจัดส่งราคาแก็บหอดจอดเป็นเป็นที่ห้อยโคตรตกไปคนละ เนาะ เออหลายหลายบ่
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อนแท้
คะแนนว่ายามนี้ยังว่าไคแหน่ฮะ
โอ้ยามนี้แล้วเนาะ
เฮ้ยความรู้สึกเจ้า
ฮ้อนมาตอนแรกครับ
มีแต่คนไทยนะทุกคนเนาะ แล้วมาถ่ายรายการนะสงสัย
มาถ่ายทางต่าง
ต้อง TikTok ยังได้ลง Facebook
บ่แม่นนะ เฟซบุ๊กถ่ายทางนอกหมด
อ้าวทางต่างมันเห็นคักกว่าเด้ เห็นมาตั้งแต่ตีรถเทิงอะนะ
โอ้บ่แม่นไลฟ์สดบ่จ๊ะ
เออน่าจะได้สดนี่ บรรยากาศเทิงก็เงียบเพราะคนคันว่าบ่มีเพลงตัวนั้นแฮ่งเงียบคัก
อ่ะก่อนที่เขา
นี่เขาก็จะเขียนคนที่อ่า มาบริจาคเฮ็ดวัดเนาะมาช่วยเฮ็ดวัด บ่อนใดบ่อนใด มีชื่อเบิด หนึ่งแสนสามล้านสองล้านหนึ่งล้าน ร้อนจังเลย โอ้ฟอร์ดนี่กามาใหญ่ขนาดแล้วคนไทยนะทุกคนเนาะ
เอาเข้ารถมาเลย
เด้อรูปเบิ่งหะ
ลูกสองเทื่อแล้วเด้
<laughs> ยังบ่ดังจักเทื่อบ่
บ่ดังเทื่อ เอาบันไดมันกกใหม่เห็นบ่
เออใส่ก็ได้
เอากกใหม่ก่อน
เขาเอิ้นว่านางหยังน้อนี่น้อลืมนะ อยู่วัด
ขนมหัก ประมาณนี้ก่อนเนาะ
อืม
ลองเอาติ
เงียบขนาดทุกคนเลย วัดพูสะเหล้า ศาลาหอไส นี่ก็จะเป็นมาวัดนะทุกคนเนาะ
โอ้เย็นพิเศษพอคุณ
โอ้ ป่าโอ้ยคิดว่ามันสิหักลง
ดูก่อนนะ
ไป ไอ้ขนาดทุกคนเลย คนให้รอรถก็ขาม
พวกน่าจะเป็นบั๊กนะ บรรยากาศตอนสวยๆก่อนเนาะ อ่อนไป
เครือบักอยู่
อันนั้นก็จะเป็นโรงแรม โรงแรมห้างเนาะทุกคน อยู่ลุ่ม
<laughs> โอ้โรงแรมห้างนี่
โรงแรมห้างเนาะ
ลงไปถ่ายบ่เนาะ ทางเข้ามีทางเข้า โรงแรมหรือโรงงานนี่แหละทุกคนเอ้ย
โรงแรมโรงแรม
คึกขนาดเนาะ อยู่เทิงนี่ก็จะเงียบสงบทุกคน
บรรยากาศนี่ สบาย บ่มีเสียงรบกวนหลาย
ก็มีเรือนเราเองเด้เนาะพักผ่อนโอ้ นอนเบิ่งวิวนี่คือสิคักนี่
อ้อ คักขนาดเนาะ
เหนื่อย
เบิ่งอยู่เทิงเบิ่ง
อากาศ โอ้คันย่างมาเบิ่งนี่เนาะทุกคนเนาะเราไปนั่งพักผ่อนมาชมวิวอากาศเย็นๆ อยู่นี่น้อยเติบเนาะคันเฮ็ดหลังคาเฮ็ดศาลานั่งเล่นคักเนาะ
เออ คันเฮ็ดหลังคา มันบ่ร้อนเนาะ
เออ
นี่ร้อนขนาด ร้อนอ้าวเลย
โอ้คือบักขามมันเป็นคือสิแซ่บเนาะ
เนาะ หมกอยู่
อ๋อ ก็มันจะเรียบแคมป์โพสนาม
ร้อนร้อน
มืดมัวเนาะขาวขนาด อือ โทรศัพท์ตกนี่จักสิเอาจั่งใดทุกคนเอ้ยนี่ <laughs> ไอ้เตอคือสภาพเบิ่งคันโทรศัพท์ตกเฮ็ดจั่งใดนี่ หาบ่เห็นเลยนะนี่ ย่างมาทางหน้านี่ขาสั่นเนาะทุกคนเนาะ ย้านมันหลุ โอ้มันจะเป็นโรงแรมร้างนะฮะ
ก็จะเป็นมุมความสวยนครปากเซ
ตอนประมาณอยู่ สิบโมงสิบเอ็ดโมงเนาะ มันก็ขี่รถผ่านวิววิวเสียงดังขนาดเสียงมันเหยียบยาง คักบ่ทุกคนพู้น สูงขนาดอยู่บัดนี้
สนามบิน
ไป ถ่ายรูปเบิ่ง ตอนนี้เราก็สิขี่รถลงเนาะทุกคนเนาะ ไปนั่งเล่นอยู่เทิงประมาณอยู่ยี่สิบ สามสิบนาที ห้านาที นี่จะเป็นบ้านร้างเนาะ ตรวจสอบเบิ่งเออ
วันไรวัน
คันเบื่อเนี่ยเราจั่งสิหาเลาะถ่ายอิหยังก็ลงไปเนาะเราบัดเราขี่ลงไปลุ่มแล้วก็สิมีความคิด ตอนนี้เรา บ่ทันมีเป้าหมาย ไปพ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อทุกคน คลิปขึ้นพูสะเหล้าเนาะก็สิจบเพียงส่ำนี้เนาะ ฝากพ่อแม่พี่น้องเบิ่งโฆษณาให้บ่าวทิงเด้อ.